สวัสดีครับ
โอเควันนี้มาร่วมงานเปิดตัวเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมโหคือ อยากจะบอกเลยครับว่า เอ่อกอล์ฟซิม SO GOLF นี่เป็นกอล์ฟซิมที่มีคุณภาพมากๆเลยครับผมตีไปแล้วสนุกไปด้วยครับรู้สึกว่าเหมือนออกรอบอยู่สนามจริงเลยครับก็อยากให้พี่ๆทุกคนแบบลองมาตีสักครั้งหนึ่งครับเพราะว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆหลายๆอันที่แบบพี่ๆไม่เคยเห็นแน่นอนครับในกอล์ฟซิมที่ประเทศไทยครับ
อย่างอย่างอะไรในโซฟาที่เราชอบ
ครับโอ้อย่างแรกเลยครับคือตัวเซ็นเซอร์ครับตัวเซ็นเซอร์นี่เป็นตัวเซ็นเซอร์แบบพิเศษเลยครับที่แบบทำมาจากเกาหลีครับแล้วคือตัวเซ็นเซอร์เนี้ยคือรับ feedback บอลได้เร็วมากๆเลยครับถือว่าแบบเร็วสุดๆเลยครับตีกอล์ฟไปปั๊บวิกอล์ฟไปอยู่ในโปรเจคเตอร์แล้วครับผมไม่มี delay เลยครับ
ความรู้สึกมันต่างจากเราออกรอบจริงๆไหม
ความรู้สึกแตกต่างกันไหมแตกต่างกันเลยครับอย่างแรกเลยก็คือ เราอยู่ในห้องแอร์ครับตีแบบสบายแล้วมีอาหารให้ตลอดทั้งทริปเลยครับผมทั้งแบบการตีกอล์ฟเลยครับแล้วก็ อย่างที่ดีเอ้ยอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยครับก็คือสนามที่เขาเลือกมาให้ครับไม่ว่าจะเป็นแบบสนามที่ญี่ปุ่นสนามที่เกาหลีในปูซานหรือว่าในไซตามะครับมีหมดให้เลือกเยอะมากๆเลยครับเราไม่ต้องบินไปญี่ปุ่นเพื่อจะไปออกรอบเลยครับผมมาตีที่นี่ได้เลย
ให้เหมือนฝากแฟนๆให้มาแบบแฟนๆกอล์ฟหรือแฟนต่างๆให้มาที่นี่ได้เลย
อ๋อครับผมก็ฝากพี่แฟนๆทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากมาตีกอล์ฟหรือมา hang out หรือมาทำอะไรก็ว่าไปมาชิลกับเพื่อนอย่างนี้นะครับก็มาที่ SO GOLF ได้นะครับผมในโครงการชานติเอ้ยชาน at the Avenue แจ้งวัฒนะ สิบสี่ ครับผมแล้วคือผมรู้สึกว่าแบบเออช่วงนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนแบบตีกอล์ฟได้เลยก็อยากจะแบบชวนน้องก้องมาตีครับผม
อ่าแล้วลองลองชวนเขามาหรือยังคะ
ครับ
ลองชวนเขามาหรือยัง
จริงๆก็ลองชวนแล้วนะครับก็อยากให้พี่ๆแบบฝากติดตาม SO GOLF ด้วยนะครับว่าใน อีเวนต์หรือว่างานอะไรต่อๆไปนะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยครับว่า SO GOLF จะมีอะไรในอนาคตให้พวกเราได้ติดตามครับ
และอย่างน้องก้องในฐานะที่น้องก้องไม่เคยตีตีกอล์ฟอย่างเงี้ยเรามาเริ่มต้นที่ตรงนี้มันง่ายกว่าไหมครับ
เริ่มเพียงนี้ง่ายกว่าไหมง่ายกว่าเยอะเลยครับเพราะว่ามีกล้องวิดีโอให้ดูวงด้วยครับผมว่าวงตัวเองเป็นยังไงบ้างครับแล้วทีนี้ก็คืออยู่ในสถานที่ที่ control มากๆเพราะว่าทุกอย่างแบบมันสงบเงียบไม่มีอะไรแบบรบกวนเลยครับก็สามารถแบบสอนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่เลยครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดเอ่อเราต้องมาเริ่มต้นใหม่เนี้ยเราต้องสอน basic ยังไงบ้างสำหรับคนที่เป็น beginner สำหรับในการทำตีกอล์ฟ
อ๋อสอน beginner basic เลยครับก็คือว่าอย่างแรกเลยที่ผมมาได้มาก็คือสอนความมั่นใจในการตีลูกกอล์ฟครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ผมเห็นแล้วแบบเพื่อนๆผมอย่างเงี้ยที่เพิ่งตีอะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในการแบบตีลูกเท่าไหร่เหมือนกับว่ากลัวว่าจะตีไม่โดนหรือว่าถ้าถ้าตีโดนแล้วมันจะโดนไม่ดีอย่างเงี้ยครับก็คือแบบอยากให้ลบความคิดนั้นออกจากเอ่อผู้เล่นใหม่ครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็คืออ่าใส่แรงไปเลยตีให้โดนลูกแค่นี้ก็พอแล้วลูกมันไปเราก็ดีใจแล้วครับผมอืม
และอย่างที่นี่เราสามารถใส่แรงเต็มที่ได้ไหมครับ
ผม
ไม่อย่างที่โซนกอล์ฟเนี่ยเราสามารถใส่แรงได้เต็มที่เลยไหม
โอ้โหผมให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เพราะว่าที่นี่นะครับ ผมบอกเลยว่า ตีกอล์ฟสนุกมากเลยครับผมลูกกอล์ฟที่ให้เนี่ยดีมากๆเลยครับแล้วคือตัวโปรเจคเตอร์หรือแบบตัวสกรีนเองเนี่ยอึดทนมากเลยครับตัวหญ้านี่แบบตีแล้วฟินมากๆเลยครับผมใส่แรงได้เต็มที่เลยครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าของจะพังเพราะว่าที่นี่ durable มากเลยครับอืม
แล้วจริงๆอย่างเรื่องสนามมันมีผลไหมเพราะว่าอย่างผมบอกว่ามันสามารถเลือกสนามได้ด้วย
เลือกสนามมีผลไหมครับจริงๆแล้ว layout ของสนามนี่มีผลมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าสนามที่ต่างประเทศหรือว่าสนามที่ไทยอย่างนี้ก็จะมี layout ที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นแบบแฟร์เวย์แคบกรีนเร็วหรือว่าแบบอ่ามีน้ำเยอะอย่างนี้ครับก็มี อ่าส่งผลทำให้แบบสนามกอล์ฟหรือการตีกอล์ฟเนี่ยยากขึ้นครับ
ฝากชวนแฟนอีกครั้งหนึงครับมาส่งกอล์ฟนิดนึง
ครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากมาตีกอล์ฟหรือแค่อยากมาชิลหรือ hang out กับเพื่อนๆนะครับก็สามารถมาที่ SO GOLF ในโครงการชาน at the Avenue แจ้งวัฒนะสิบสี่ได้นะครับ
อ่าแล้วอย่าง
ใกล้จะกีฬาสีของเราแล้ว
กีฬาสีแล้วจะมีกีฬาสีจะมีกีฬากอล์ฟในกีฬาสีไหมครับ
ถ้าเกิดว่ามีก็จะดีเลยครับผม <laughs> แต่ว่าอุ้ยขอเมาเรื่อง ดี เอ็ม ดี Sport Day หน่อย เพราะว่าพวกเราเพิ่งไปซ้อมมาครับแบบอย่างที่พี่ๆเห็นในโซเชียลมีเดียใช่ไหมสนุกมากคือแบบวันนั้นอะซ้อมยิงธนู
อ่ายังไง
แบดมินตันบาสเกตบอลแล้วก็ฟุตซอลครับ คืออ่ะเริ่มจากตรงไหนดีเริ่มจากแบดมินตันก่อนเลยละกันก็คือแบบไปที่สนามใช่ไหมครับทุกคนแบบเตรียมพร้อมมากทุกคนแบบพร้อมแบบพร้อมตีอย่างนี้ละ ผมกับเฟิร์สเล่น ครับผมเพราะเฟิร์สอยู่สี่ผมชอบก็เล่นก็เล่นตีตีแล้วเฟิร์สก็บอกเฮ้ยตัวตัวเปล่าผมก็บอกเฮ้ย มันจะเหนื่อยไปนะเดี๋ยวเรามีบาสต่ออย่างเงี้ยเฟิร์สบอกเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะตีตีดูตีตีดูชิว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 แบบฝึก skill ผมก็ตีกับเฟิร์สไป ไม่ถึงสิบแต้มครับเหนื่อยละผมก็บอกเฟิร์สว่า โบเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว เฟิร์สบอกเฮ้ยเอาให้มันจบเซตไปมันจะได้จบจบอ่ะพอตีก็อ่ะก็ตีจบเซตไปครับผมอ่ะแล้วก็กลับมาใช่ไหม เฟิร์สก็บอกว่าเฮ้ย มาตีอีกมาตีอีกยังมีเวลาอยู่ผมก็แบบเอาอีกเหรอเฟิร์สนี่ยังไม่ได้เล่นบาสเลยนะอย่างนี้ เฟิร์สบอกเฮ้ยได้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  ก็ตีไปครับเหนื่อยมาก แล้วทีนี้ก็แบบอุ้ยไปสนามบาสต่อนะครับก็แบบอุ้ยไปเจอแบบอูอูพี่เก่งแล้วก็แบบโปรแล้วก็เพื่อนๆแบบหลายๆคนเลยคือทุกคนเนี่ยแบบ เล่นบาสเก่งมากครับอยากแบบจะบอกว่า กีฬาสีเนี่ยสูสีแน่นอนแบบมีลอง ลองแข่งกันเองอยู่แล้ว
แล้วเรามีแบ่งประเภทกีฬาอย่างว่าใครแข่งอะไร
แบ่งประเภทกีฬาเหรอครับ ขอเป็นความลับแล้วกันครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูในโซเชียลมีเดียก็น่าจะ
แล้วอย่างสมบัติเราเล่นกีฬาอะไร spoil ได้ไหมหรือว่ามีกี่กี่กีฬาอะไร
อ๋อผมอาจจะมีเล่นเอ่อระบำใต้น้ำครับ เอ่อยิมนาสติก
เออ
ครับผมอาจจะมีเล่นเอ่อ กระโดดสกายไดวิ่ง
เออ
ครับ
เรียกระบำใต้น้ำต้องฝึกนาน
ฝึกนานไหมครับจริงๆเราไม่ต้องฝึกเลยครับเพราะว่าผมเคยระบำใต้น้ำมา
เออ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
เออ
ตั้งตั้งแต่
ถ้าถ้าระบำใต้น้ำมันจะมีท่าที่เรียกคะแนนไง
ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยครับผมระบำใต้น้ำ
เอ อ ท่าไหนที่คิดว่ายากที่สุด
ท่าไหนที่คิดว่ายากที่สุดเหรอครับก็น่าจะเป็นเอ่อ หมุนตลับตัวสลับตัวไปสักสามรอบครับผม
ลองลองหมุนได้ไหม แฟนๆอยากเห็นแฟนๆรอความรู้ความพร้อม
เฮ้ย
แล้วความพร้อมสำหรับเราพร้อมขนาดไหนครับสำหรับกีฬาสี
ความพร้อมสำหรับผมนะครับสำหรับกีฬาสีนี่คือจะบอกไว้ว่า ดี เอ็ม ดี Sport Day นะครับ ไม่ใช่แค่มีกีฬาอย่างเดียวนะครับยังมีอะไรพิเศษพิเศษให้พี่ๆทุกคนได้ดูแน่นอนเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้พวกเราอยู่ใน อ่า อยู่ในไทม์ไลน์หรือ time zone ที่กำลังจะเตรียมตัวอยู่นะครับก็ฝากติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ว่าไม่มีกีฬาอย่างเดียวแน่นอนอืม
ถ้าเราได้แข่งกับทีมตรงข้ามเราว่าใครน่ากลัวสุด
ใครน่ากลัวสุดเหรอครับถู เอ่อ จริงๆแล้วแบบมีมีคนคนหนึ่งที่กลัวอยู่ครับผมแต่ว่า เขาอยู่ทีมเดียวกันกับเราครับ
ใครอ่ะ
อืมกลัวว่าแบบจะชนะ เยอะเกินไปอย่างเงี้ยครับกลัวตัวเองครับผมอืมเราเล่นนะเราเล่นนะ เราเล่นนะ
มีไหมมีที่เรากังวลว่าเฮ้ยคนนี้จะแบบ สู้ไม่ไหว
อ๋ออย่างนี้ทีม Blackpink Thunder Express เหรอครับอืม
ทำไมถึงกลัวเขาค่ะ
<laughs> ครับ อ๋อทีม ทีม Pink Pink Thunder นะครับก็มีคนคนหนึ่งที่กลัวเลยครับผมนั่นก็คือ จะได้เจอไหมนะ น้องก้องครับ ถ้าได้เจอในแบบกีฬาเดียวกันก็ จะจะกลัวเป็นพิเศษครับเพราะว่ากลัวแบบอุ้ยกลัวแบบ จะไปทำร้ายน้องหรือเปล่าหรือว่าแบบ
กลัวใจอ่อน
ใช่
ให้ชนะไปใช่ไหม
แบบกลัวอุ้ยจะให้ชนะไปหรือเปล่าแต่ว่า ยังไม่ให้หรอกน้องก้อง
นี้เราจะแข่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ความชนะมันต้อง มันต้องสู้ อืม มันต้องไขว่คว้า มันต้องเอาชนะ
เรามีอะไรอยากจะบอกน้องก้องในการแข่งครั้งนี้บ้าง
ครับยากหน่อยเนาะน้องก้อง แข่งกับพี่มันยากหน่อย
ให้ ให้โอกาสขิงสักหนึ่งนาทีจะขิงอะไรแล้วก็
ขิงอะไรน้องก้องเหรอครับไม่ต้องขิงครับเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ก็ขิงทุกวัน ล่าสุดน้องก้องเพิ่งไปแบบเพิ่งไปชวนผมวิ่งแข่งมาเมื่อเช้าผมบอกว่าไม่ไหวแดดร้อน น้องก้องบอกโอ้โหพี่โทนิดเดียวนะ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยน้องก้องไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก้องแพ้ น้องก้องบอกว่าหรอ ไม่เชื่อ
เรากลัวเขาจะมีแผนไหม
ครับ
กลัวน้องก้องจะมีแผนไหม
แผน
แผนกับเกี่ยวกับการแข่งกีฬาครั้ง
อ๋อแผนการชั่วร้ายเหรอครับ
ใช่
ผมว่ายังไงก็ <laughs> น่าจะมีนะครับน้องก้องน้องก้องเป็นคนที่ ยังไงดีเป็นผู้นำในการแกล้งผู้คนอยู่แล้วครับอืมไม่ว่าจะเป็นตัวผม
เออ
หรือคนอื่นก็ตามแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผมครับที่น้องก้องแกล้ง อย่างเช่นล่าสุดนี้เลย เพิ่งไปถ่ายงานมาเมื่อเช้าครับมันก็แกล้งผมเยอะมากแกล้งพี่โทว่าพี่โทจี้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 นี่ หลอกผมไปนู่นไปนี่ตลอดเลยครับผมอืมผมพูดเรื่องจริงนะครับถ้าเกิดน้องก้องมาสัมภาษณ์ถามน้องก้องได้เลยว่า วันนั้นที่เราไปถ่ายงานด้วยกันน้องก้องแกล้งพี่อะไรบ้างอ่าแล้วก็มีอย่างหนึ่ง <coughs> ผม
อันนี้คือฟ้องนะอันนี้คือฟ้อง
ไม่ น้องก้อง
ยังไง
บอกพี่ๆทีมงานทุกคนว่าผมหน้าเหมือนกบ
งั้นทำให้ดูหน่อย
แล้วน้องก้องก็บอกว่าไหนพี่โททำให้ดูหน่อยสิ
เออยังไงมันทำเลยมันยังไงนะ
ผมก็เลย มันแบบมันอยากทำไหมมันก็นิดนึง <laughs> แต่ว่าก็ต้องแบบก็เกรงใจพี่เขาครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องทำครับเพราะว่าแบบน้องก้องแบบยัดเยียดมาขนาดนี้แล้ว โอ้โห
ทำให้ดูหน่อย
พี่ๆก็กดดันผมเหมือนกันนะ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวทำให้ครับ
เอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนนะอย่านะ
แล้วโทมัสกังวลเรื่องแผน เอ็ม อาร์ ที ไหมครับ
แผน เอ็ม อาร์ ที เหรอครับ
ใช่ไม่กลัวว่าจะเป็นแผนหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนเลยครับเพราะว่า
อืม
ก็ทำ ทำ
ครับ
ทำตลอดครับ อืม
เห็นช่วงนี้น้องก้องกลับ เอ็ม อาร์ ที บ่อยๆเลยเป็นห่วงมากไหมครับ
อ๋อช่วงนี้เหรอครับกลับไป เอ็ม อาร์ ที บ่อยๆก็ ไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าเอ่อ คนขับ เอ็ม อาร์ ที ขับดีครับอืม
กลัวมันจะเป็นการวางแผนให้เราใจอ่อนหรือเปล่า
ใจอ่อนเหรอครับไม่มี
เออ
ไม่มีเลยโอ้ คนอย่างผมเนี่ยนะใจอ่อน
เออ
ไม่มี ไม่มีเลยครับ
ถ้าเต็มร้อยตอนนี้ใจเราแข็งขนาดไหนครับ
โหผมให้ร้อยยี่สิบเลยครับผม
เออ
คือไม่ต้องกลัวเลยครับว่าผมจะชนะหรือแพ้เพราะว่าผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับการแข่งขันนี้มากๆเลยครับ
ก็คือพร้อมกับการแข่งขันครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ อะไรนะครับ
พร้อมกับการแข่งขันครั้งนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับการแข่งขัน ดี เอ็ม ดี Sport Day นะครับผมสามารถมาได้ในวันที่สามสิบสิงหาคมนี้นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เรา
Magic Lover
Magic Lover ที่ปล่อยไป
สามล้านวิวแล้ว
อ๋ออ๋อ สามเอ็ม
เป็นยังไงบ้าง
วิรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆเลยครับเมื่อกี้เพิ่งรีใน แพลตฟอร์มสีม่วงไปเลยครับ คือแบบดีใจมากๆเลยครับรู้สึกว่าเอ้ยแบบพี่ๆแบบให้ความรักแล้วก็แบบให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ พวกผมแบบก็มีความคาดหวังว่าแบบเฮ้ยอยากทำให้มันมาดีมากๆแล้วก็แบบอยากให้ทำตาม expectation ของพี่ๆทุกคนเลยครับอืมอยากให้แบบทำ Magic Lover ออกมาดีครับแล้วพี่ๆก็ได้ชื่นชม
คือแฟนๆหลายคนตั้งตารอมากๆเราแบบ ความพร้อมเราเรายังไงบ้าง
โอ้ความพร้อมของผมครับตอนนี้อยู่ใน process ของการแบบเอ่อการ production อยู่แล้วกันครับผมในแบบ Magic Lover ครับแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับว่าในอนาคตจะเป็นยังไงครับผมผมเชื่อว่า Magic Lover มีพล็อตสนุกแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละตัวละครนะครับมีความแตกต่างเหมือนกับเอ้ยมีความแตกต่างที่ สิ้นชิ้นเชิง
อืม ใช่
สิ้นชั้นเชิง
ฉันเชิญ
สิ้นชั้นเชิงนั่นเองนะครับ
เห็น
<laughs> ครับผม
เห็นตอนนี้เราเป็นไวรัลใน Twitter อยู่ที่เป็น เอ็ม วี ใน เอ็ม วี เรื่องรักเพลงรักนี้ ที่เป็นสมบัติของชายรู้สึกยังไงบ้างเลยคนแบบชื่นชอบมากแค่สองวินั้น
อ๋อ ตอนไหนนะครับ
ที่ที่เราทำเหมือนที่เราโดนต่อยเหรอ
เอาด้วยเออ
เออเออท่านั้นอ่ะ
ใช่ไหมครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับเป็นแฟนออกมาแชร์ทุกคนแบบชอบชื่นชอบมาก
อุ๊ย ก็ขอบคุณนะครับที่เอ่อแบบชื่นชอบครับถึงคลิปนั้นผมอาจจะดูแบบมอมแมมก็ตาม <laughs> ครับผม
เป็นโมเมนต์ที่หล่อนะแฟนๆบอก
ไม่ขอบคุณครับเป็นแบบสภาพที่ เพิ่งโดนแบบเพิ่งโดนทำร้ายมาเลยครับก็ ดีครับผมรู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่แบบพี่ๆทุกคนอ่าให้ความสนใจแล้วก็ให้ความรักแบบกับ อ่าตัวละครคนนี้ครับผมแล้วก็แบบให้ความสนใจกับผมด้วย ก็จะทำแบบผลงานต่อๆไปให้ดีเลยครับผมก็ ผมก็จะพยายามเป็นเรื่องดีๆ หรือเรื่องหล่อๆในชีวิตพี่ๆทุกคนนะครับ
เห็นว่าในอนาคตจะมีโปรเจกต์ร่วมกับ SOGOLF ด้วย
อ๋อ ใช่แล้วครับผมก็ขอฝากติดตามเลยนะครับว่าในอนาคตโซกอล์ฟกับโทมัส
อ่า
จะมีอะไรให้พี่ๆติดตามครับ
แล้วเราก็จะมีโอกาสมาร่วมด้วยไหมครับ
และน้องก้องนะครับ ก็ไม่อยาก spoil ครับผม
ยังไง
ไม่อยาก spoil เขากลับ
โอ้พี่ถามขนาดนี้ผมว่า <laughs> มันก็หลุดแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับพี่ต้องเบรกเลย
โอเคครับฝากผลงานทิ้งท้ายนิดนึงครับ
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์ของโทมัสก้องเนี่ยครับซึ่งออกมาแล้วครับนั่นก็คือกี่หมื่นฟ้า Your Sky Series นะครับสามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะครับเป็นแบบ Uncut Version และ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับแล้ว Pilot เพิ่ง reach สาม เอ็ม เลยนะครับผมนั่นก็คือ Magic Lover เลยนะครับมีพี่เก่งน้ำปิงจิมมี่โอมและโทมัสก้องนะครับก็ขอฝากพ่อมดและมักโก้คนนี้ด้วยนะครับและ ขอฝากติดตาม Unknown Lover ด้วยนะครับหรือเขาชื่ออันวานั่นเองนะครับผมเป็นซีรีส์ที่พลิกบทมากๆเลยครับก็พวกผมจะพยายามสู้ๆนะครับแล้วก็ทำการบ้านเยอะๆนะครับผมเพื่อให้ ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาได้ดีที่สุดเลยครับแล้วก็ในวันที่ สามสิบ นี้นะครับจะมี ดี เอ็ม ดี Sports Day นั่นเองนะครับก็ขอให้พี่ๆฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ทั้งสองทีมนะครับ Sunny Blue และ Pink Thunder ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำไมอินเสิร์ตก่อน
ที่เสิร์ฟมา